<laughs> เนี่ยโอเคนะดึงมานะครับเอานะครับ ใครชอบก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับนะรหัสนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับจากแอดมดนะครับคนที่ชอบเส้นในกกอกเรามีเสีย เส้นตอนแรกผมฟังเป็นเสียเส้นนะ เสียเส้น แต่ผมว่าอ๋อเสียเส้นก็คือแอดชิดของพวกเรานะครับ คนอารมณ์ดีนะครับได้เป็นเสียเส้นก็คือขายทุกอย่างที่เป็นเส้น เดี๋ยววันที่10ผมจะไปดูว่าเขาขายทุกอย่างที่เป็นเส้นนะว่าผมจะไปสั่งเหล็กเส้นดูจะไปสั่งเหล็กเส้นว่าจะมีไหมเสียเส้นนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็แน่นอนครับนะผลิตภัณฑ์นะครับพวกเรานะครับถ้าอาจารย์มีก็จะดีนะอาจารย์คง ไม่มีทุนนะก็คือมีของ เจ้าปู่ของ เชฟยันด้วยนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับไม่สามารถรวยได้หรอกนะครับพวกเรานะครับเพราะว่าสินค้าเหล่านี้ไม่ไปตรงกันกับลุงพลนะครับเราก็ช่วยๆกันไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะว่าคนจะซื้อแสดงว่าท่านมีเงินเยอะท่านก็ อยากกินแบบนั้นด้วยนะครับแน่นอนครับเราต้อง เป็นปกติอยู่แล้วครับ สบู่ บอกเลยว่าผมติดใจแล้วหอมๆครับแล้วก็ชำระล้างได้ดีเพราะว่าฟองเยอะนะครับ ครีมทาหน้าครีมอาบน้ำนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้กล่องเปล่านะครับเอามาโชว์ก่อนเพราะว่าหมดแล้วนะครับโกโก้อร่อยมากนะครับ กาแฟสุดยอดนะครับแล้วก็อันนี้ไว้ดื่มนะครับ ช่วงที่มาเหนื่อยๆนะน้ำเย็นๆเทลงไปนะครับ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ลุงพลนะครับก็ทำให้ นะครับ ลุงพลสามารถพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ อย่างสมศักดิ์ศรีอย่าง สมกับเรียกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของลุงพลนะครับ ที่สามารถ เข้าสู่ระบบ การตรวจสอบอย่างถูกต้องในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ลุงพล มีโอกาสจากพวกท่านทั้งหมดนี้นะครับทำให้ลุงพลสามารถพิสูจน์จนฝั่งตรงข้ามเริ่มจะ เรียกว่า เริ่มจะซวยแล้วเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเริ่มจะแย่แล้วนะครับ เพราะเขาไม่เคยคิดว่าลุงพลจะมีโอกาสต่อสู้นะครับ ท่านลองฟังดีนะครับ สวัสดีครับแอดปุ้ยแอดปุ้ยแอดแสงนะครับผมนะครับคุณวิรวันนะครับ <laughs> โอเคเราจะยกเรื่องการเมืองผมพูดหลักการเฉยๆนะครับไม่ได้ว่าใครเนาะไม่ได้เข้าข้างใครนะครับ ต่อไปเริ่มใหม่เลยนะเริ่มใหม่ของพวกเรานะครับฟังอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอทักทายร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับผมนะครับ อีกครั้งนะครับว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้ครับ คนจะให้เป็นลุงพลเนี่ยเขารู้ว่าลุงพลไม่มีปัญญาต่อสู้ครับ ดังนั้นวิธีการต่อสู้เนี่ยนะครับ คดีไม่มีประจักษ์พยานจำไว้นะครับคดีไม่มีประจักษ์พยาน ดังนั้นคนที่จะให้ลุงพลมี เป็นคนฆ่าเด็กคุณจะต้องใช้พลังงานสูงมาก ที่จะทำให้มันมีหลักฐานเพื่อจะไปต่อไปให้ศาลดู มันก็เสี่ยงนะครับมันก็เสี่ยงนะผมมองแบบ ในมุมมองของคนที่ว่าลุงพลเป็นคนบริสุทธิ์นะครับเพราะว่าคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน และคนที่ไปทำให้ลุงพลเป็นคนร้ายก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุสักคน จะให้สาบานไหมว่า นี่ต้องใช้หลักสาบานนะ ให้ทุกคนมาสาบานไหม แต่บางคนเขาไม่เชื่อเรื่องบาปบุญก็อาจจะไม่มีประโยชน์ในความเชื่อนะครับ ดังนั้นผมก็พูดในมุมมองว่าไม่มีประจักษ์พยานคุณจะให้ลุงพลเป็นคนร้ายคุณต้องใช้พลังงานเยอะ พลังงานเยอะเช่นสมมตินะ คุณจะต้องให้ คนมาเป็นพยาน เพื่อ แต่ว่าไม่ใช่ประจักษ์พยานนะเป็นพยานแวดล้อมศาลให้น้ำหนักน้อยแล้วครับพยานแวดล้อมครับ แต่คุณต้องหามา ทีนี้หลักฐานเพื่อให้เป็นลุงพลอยู่ตรงนั้นตรงนี้คุณจะให้ ความจริงครึ่งหนึ่งความเท็จครึ่งหนึ่ง มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครเห็นลุงพลมันก็เป็นไปได้ว่าจะให้ความเท็จ 100% ความจริงไม่มีก็อาจจะเป็นไปได้ ผมย้ำในคำว่าไม่มีประจักษ์พยานนะครับ ใครพูดครับ อดีตผบ.ตร.ท่านเป็นคนพูดครับ จำได้ใช่ไหมไม่ใช่ชาวบ้านพูดไม่ใช่ยามพูดไม่ใช่ คนตัดหญ้าพูดไม่ใช่คน นายพราน ล่าเนื้อพูดครับ เป็นตำรวจที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนในขณะนั้น บอกว่าเสียดายเลยคดีนี้ ไม่มีประจักษ์พยาน ดังนั้น ถ้าคุณจะให้ลุงพลเป็นคนร้ายไม่แปลกครับคุณจะต้องใช้เวลานานมากครับ ทำไมต้องนานครับอ้าว มันก็ต้อง ทำให้น่าเชื่อได้ว่านะครับ ดังนั้นมุมมองที่ผมเขียนคือ ทีนี้ทางไป คนที่ทำให้ลุงพล เป็นผู้ต้องหาเนี่ย คุณจะต้องรู้ทางไปว่ามันจะไปถึงไหน แล้วก็มันจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆนะอันนี้ในมุมมองความเชื่อนะครับมุมมองความเชื่อนะ แต่ถ้าข้อเท็จจริงเราก็ให้สิทธิ์ซึ่งกันและกัน ฝั่งนู้นไม่เคยให้สิทธิ์ลุงพล ฝั่งนู้นไม่เคยบอกว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์เลย จะให้ฝั่งเราบอกว่า คนกล่าวหาลุงพลคือคนพูดความจริงได้ยังไงล่ะ ถูกต้องไหมครับ แต่พวกเรามีมารยาทพอ ลุงพลมีมารยาทพอ ทำไมลุงพลไม่โกรธเพราะลุงพลมีช่องทางในการต่อสู้ตามข้อกฎหมายลุงพลยึดกฎหมายเป็นหลัก ลุงพลเคารพกฎหมายเพราะลุงพลเชื่อมั่นในศาลว่า ข้อเท็จจริงที่ปรากฏชัดขึ้นไปเนี่ย ท่านจะต้องแยกแยะได้ว่า อันไหนจริงอันไหนเท็จ ท่านจะต้องแยกแยะได้ว่า อันไหนเป็นหลักฐานเท็จอันไหนเป็นหลักฐานจริง ลุงพลเชื่ออย่างนี้ ดังนั้นลุงพลก็ต้องอดทนมา3 ปีเพื่อจะปิดวาจาตัวเอง ปิดวาจา เพราะจริงๆลุงพลอยากพูดครับแต่ลุงพลพูดไปแล้วก็มีคนบอกว่าให้สัมภาษณ์แล้วก็ไม่เหมือนกันพูดไม่เหมือนกันน่าจะเป็นคนร้ายใช้การคาดเดาไปได้ ลุงพลเป็นคนร้ายเพราะถูกคาดเดา ลุงพล ดำเนินไปทางขั้นตอนเพราะว่าถูกคาดเดา หนึ่ง คนที่จะเอาเด็กไปไว้ข้างบนเนี่ยต้องอุ้ม ใช้คำว่าต้องอุ้มไป แต่ไม่มีใครเห็นลุงพลอุ้ม <laughs> งงไหมล่ะ สอง เมื่ออุ้มไปแล้ว เนี่ย มันมีการทิ้งความคิดไว้นะครับอุ้มไปแล้วเนี่ยไม่ได้บอกว่าอุ้มไปบนภูเขาแต่วันที่11นะ แล้วอุ้มไปไหน ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ ผมเชื่อว่าพนักงานสอบสวนก็ไม่สามารถระบุได้ว่า ไม่เห็นลุงพลอุ้ม แล้วจะให้พนักงานสอบสวนว่าอุ้มไปไว้ไหนก็ไม่ได้ครับ มันต้องมีภาพถ่าย มันต้องมีภาพถ่ายมันไม่ใช่คน รับสารภาพที่ลุงพลจะต้องไปชี้ เรียกว่า ชี้ที่เกิดเหตุชี้วิธีทำวิธีอุ้มไปแล้วก็ชี้ ในสถานที่ที่เอาศพ เอาตุ๊กตาเนี่ยไปยัดไว้เนี่ยลุงพลไม่ได้รับสารภาพมันก็เลยมีภาพแบบนี้ ไม่มีภาพแบบนี้แล้วคุณจะให้ศาลเห็นได้ไงว่า ลุงพลเป็นคนอุ้ม อุ้มแล้วไปไหนอะ อุ้มขึ้นไปภูเขาเลยเหรอหรืออุ้มไปซ่อนไว้ตามอย่างที่บอกว่าไปยัดไว้ในรูไป ยัดไว้ในท่อไอเสียรถ ไปยัดไว้ ในโพนไปยัดไว้ใน กอไผ่ ไปยัดไว้ในรังนก ไปยัดไว้ในเปลือกต้นไม้อะ มันไม่มีสิ่งนี้ให้ศาลเห็นแน่นอนพวกเดาคาดเดา เมื่อไม่มีคน เห็นลุงพลอุ้มไม่มีคนเห็นสถานที่ที่ หลังจากอุ้มแล้วเอาเด็กไปพักไว้ไหน แล้วจะบอกว่าลุงพลกักขังหน่วงเหนียวได้ยังไง มันเป็นจินตนาการล้วนๆนะครับมันเป็นจินตนาการล้วนๆเลยช่วงนี้ เรื่องนี้มันเป็นจินตนาการ เพราะว่าจะให้มันไป จบที่เด็กอยู่บนเขา ท่านฟังตรงนี้ดีๆนะครับ จริงๆแล้ววิธีการคิดก็คือคิดย้อนหลังครับเขาใช้ว่าคิด reverse ย้อนหลังก็คือ เริ่มต้นที่พบศพบนภูเขา มันก็เลยเหลืออย่างเดียวคือคิดว่าจะต้องมีคน หนึ่งใครเห็นเด็กเป็นคนสุดท้ายเด็กอยู่ไหนเขาก็จะเริ่มต้นจากนั้นว่าจะต้องมีคนมาขโมยมาอุ้มมาพัดพราก มันก็ต้องคิดแบบมโนว่ามันต้องมีหลักแบบนี้มันไม่สามารถมีหลักอื่น ก็เลยตั้งได้ว่าหนึ่งพนักงานสอบสวนเลยตั้งว่าหนึ่งมีคนอุ้ม แต่ไม่มีรู้ว่าใครอุ้ม ไม่มีว่าลุงพลอุ้ม แล้วก็ไม่รู้ว่าใครอุ้ม สอง อุ้มไปแล้วจะต้องเอาไปไว้ที่หนึ่งที่ใดเขาเรียกว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวกักขังที่ไหนอ่ะทำไมเด็กไม่โวยวายเด็กไม่ร้องเด็กไม่กระจองงอแงคนอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าเด็กอยู่นั่นเหรอ เด็กไม่ร้องเลยเหรอ เอาไปไว้ไหนฮะ ไว้ในป่าเด็กก็ต้องร้องสิ ถูกไหม หรือทุบเด็กไปเลยเด็กเล็กๆทุบไปเลย หรือยังไง หรือเอาไปใส่รถไว้แล้วก็พาขับรถไปนั่นไปนี่ ขับรถไปนั่นไปนี่ แล้วเผลอทิ้งรถไว้แล้วก็เด็กช็อกในรถหรือเปล่ามันร้อน ต้องหาว่าใครอ้างว่าตัวเองขับรถไปไหนหรือเปล่า ทำไมเด็กจึงหายไปโดยพลการ จริงๆแล้วมันไปไหนหรือเปล่าผมก็บอกว่ามันมีข้อพิรุธเยอะนะครับ แล้วจะบอกว่าลุงพลทอดทิ้งเด็ก มันเป็นจินตนาการนะครับนี่คือจินตนาการ3ข้อเป็นจินตนาการ ค่อยจะไปหาว่า ใครเป็นคนทำ ก็ต้องไปสอบถามว่าเห็นลุงพลไหมเห็นลุงพลอุ้มไหม จู่ๆมีคน เลย1 ปี 1 ปีกว่า จู่ๆมีคนบอกว่าเห็นลุงพลอุ้มแต่ว่าในที่สุดเขาก็ปฏิเสธ เพราะ ทำไมให้ผมจำเวลานั้นล่ะมันเป็นเวลาเดียวกัน กับเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาถามหาเด็ก ถ้าอย่างนั้นถ้าไปให้การในชั้นศาลคำแบบนี้ปุ๊บ ก็จะมีคนซักว่าอ้าวทำไมลุงพลอุ้มเดินไปในป่าแล้วก็มีคนมาถามในเวลาเดียวกัน 9:40 ทำไมคุณไม่บอกเขาว่านู่นลุงพลอุ้มไปแล้วทำไมคุณไม่บอกก็จบ มันก็ เป็นไปไม่ได้ นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ เมื่อให้ลุงพลเป็นฆาตกรด้วยจินตนาการ เมื่อให้ลุงพลเป็นฆาตกรด้วยจินตนาการ ถ้าจะขึ้นศาลไม่ได้นะ เจ๊งเลยนะคดีนี้ไม่มีคนร้ายนะ ก็ต้องไปหาเส้นผม ไปเอาเรื่องมันยากเรื่องละเอียดยิ่งพิสูจน์ยาก ก็เอาเรื่องที่มันพิสูจน์ยากๆไว้ก่อน มันปฏิเสธก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ก็เป็นเรื่องเอาเส้นผม ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับมันบอกไม่ได้หรอกครับ เหตุเพราะว่าเป็นการจินตนาการ เมื่อจินตนาการก็รู้ว่ามันอ่อน ศาลไม่เชื่อแน่นอน ก็เลยพยายามมาหาทางขน ซินโคตอนเพื่อให้ป้าแตนเป็นคนร้ายเพื่อจะโยงไปหาลุงพลเพราะว่าลุงพลไม่มีหลักฐานถึงลุงพลสักเรื่อง ก็เลยจะอาศัยป้าแตน แต่อาศัยยากนิดหนึ่งเพราะว่าจะอาศัยเส้นผมไม่มีราก คุณจะต้อง ผ่านการซักถามว่า เส้นผมไม่มีรากซินโคตอนเนี่ย คุณจะให้เป็นป้าแตนได้ยังไงคุณลองอธิบายซิว่าเส้นผมไม่มีรากมีผู้หญิง6คนทำไมเป็นป้าแตน ทำไมเป็นป้าแตน ถ้าสมมุตินะผมถามนะ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปถูกซักเนี่ยผมว่าร้องไห้แน่เลยครับ เพราะมันจะอ้างว่าเป็นป้าแตนไม่ได้ถ้าคุณอ้างว่าเป็นป้าแตนคุณก็จะโกหกในชั้นศาล ถ้าถูกซักเข้าไปมากๆถ้าถูกซักไปมากเรียกว่า ร้องไห้แน่ ร้องไห้ฮือๆแน่ ฟังผมแล้วท่านเข้าใจใช่ไหมฮะ มันไม่สามารถระบุคนได้แต่ใครเป็นคนระบุว่าป้าแตนจากเส้นผม ถ้ามีการเบิกมานะผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้ผมเดานะ ทนายฝ่ายจำเลยต้องซักคุณขี้แตกแน่ คุณต้องร้องไห้คาหน้าบัลลังก์แน่ เพราะว่ามันคือไฮไลท์ว่า คุณ เป็นคน ตรวจเส้นผมใช่ไหมแล้วใครเป็นคนตัดสิน แทงเรื่องมาว่าหรือเซ็นรับรองว่า เส้นผมนี้เป็นป้าแตน คุณจะอธิบายยังไง มันไม่มีอะไรรับรองในโลกนี้ไม่มีใครรับรอง ไม่มีสถาบันไหนรับรอง ไม่มีสถาบันไหนรับรอง ถ้าใครเซ็นรับรอง ก็ต้องเสี่ยง เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครเซ็นไม่มีใครรับรองซินโคตรอนไม่มีรากแล้วสามารถระบุเป็นคนได้ จบไหมครับจบไปทางนี้จบ ผมเชื่อว่าถ้าเจ้าหน้าที่คนไหน ถูก ทนายฝ่ายจำเลย อยากรู้สาเหตุที่ระบุว่าเป็นป้าแตน คุณต้อง อธิบายได้ถ้าอธิบายไม่ได้จบครับ วิธีการเหมือนในหนังนะ สมมุตินะผมไม่ได้เข้าไปในศาลนะผมอธิบายในหนังนะแบบในหนังเนี่ย ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าเส้นขนไม่มีผมเนี่ย เส้นขนไม่มีผม เส้นผมไม่มีรากเนี่ย คุณใช้ ตรรกะวิธีไหนหลักการไหนเพื่อให้ระบุว่าเป็นจำเลยคนที่สองครับ ห้ามพูด แต่นั้นสิ่งที่เขาจะอธิบายออกมาเนี่ยมันไม่มี ที่ยึดโยงมันไม่มีใดๆในโลกที่เขาจะอ้างได้ ถ้าตอบไม่ได้ก็ร้องไห้เนี่ยครับเพราะว่า ถ้าถามไปไม่ตอบศาลจะต้องสำทับเนี่ยว่าถูกถามอยู่นะต้องตอบ ถ้าตอบไม่ได้ปุ๊บ ในเวลาที่ชัดเจนแล้วตอบไม่ได้อาจจะร้องไห้นี่ขี้มูกโป่ง เพราะพูดมาคือโกหกแต่ถ้าพูดความจริงมาแบบว่าผมไม่รู้เรื่อง ก็แย่ครับแต่ถ้าทนายท่านพอใจแล้วท่านก็จะ หมดคำถามครับ หมดคำถามครับ อันนี้ผมดูหนังเยอะ ผมก็เลยจินตนาการไปด้วยนะครับ ดังนั้น ส่วนคนที่อยู่ข้างนอกไม่เกี่ยวข้องแต่พยายามใส่ร้ายลุงพลมาตลอด3 ปี พวกนี้ก็รู้ทางไปของตัวเองครับ พวกนี้ก็รู้ทางไปของตัวเองนะ ทางไปให้ถึงที่สุด น่าสงสารกันไหมครับ เขาไม่มีคำตอบตัวเองนะครับ เขาไม่มีคำตอบตัวเอง จะเป็นเพราะว่าเขา อ่อนทางนี้ หรือ ใครไปให้ความหวังเขา ความหวังนั้นแลกด้วยอะไร ความหวังนั้นแลกด้วยอะไร คุณสมมุตินะผมยกตัวอย่างนะ พื้นที่ที่คุณจะแทรกแซงไม่ได้คือพื้นที่ศาลครับ ศาลคุณแทรกแซงไม่ได้ ผมดูหนังนะผมดูในหนังนะครับผมดูในหนังละครแม้แต่ หนังฮอลลีวูดเนี่ย มันไม่ง่ายครับที่คุณจะตบตาศาล